สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเอมี่วิววี่วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับคลื่นความร้อนคลื่นความร้อนคืออะไร ไปดูกันเลย
ค่ะคลื่นความร้อนหรือ Heat Wave นะคะ Heat Wave เนี่ยในหลายๆประเทศนะได้รับผลกระทบนะคะ จนเกิดความสูญเสียทั้งชีวิตมนุษย์และก็ชีวิตสัตว์ค่ะ บางทฤษฎีก็บอกว่า Heat Wave เนี่ยเป็นปรากฏการณ์ภัยธรรมชาติที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ก็ทั้งการใช้ทรัพยากรบนแผ่นเปลือกโลก การใช้ผลิตภัณฑ์สารเคมีเนี่ยเข้าสู่ชั้นบรรยากาศ และการทำให้ความร้อนเนี่ยเข้ามาสะสมนะคะ จนเกิดกลายเป็นคลื่นความร้อนค่ะ
องค์การอุตุนิยมวิทยาโลกได้กำหนดนิยามคลื่นความร้อนว่าภาวะที่อุณหภูมิสูงประจำวัน เกิดค่าอุณหภูมิสูงโดยเฉลี่ยประมาณ ห้า องศาเซลเซียส ติดต่อกันเป็นเวลาอย่างน้อย ห้า วันนะคะ และ ยี่สิบสาม มีนาเป็นวันอุตุนิยมวิทยาโลกค่ะ
และเรามายกตัวอย่างการเกิดขึ้นความร้อนตามนิยามของ ดับเบิลยู เอ็ม โอ กันเลยนะคะ เช่น พื้นที่ A มีอุณหภูมิประมาณปกติ สิบแปดถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส เมื่อมีอากาศเคลื่อนที่ของมวลอากาศความร้อนเข้ามาในพื้นที่ ทำให้พื้นที่ดังกล่าวนั้น มีอุณหภูมิเพิ่มขึ้นเป็น สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส อย่างฉับพลัน ภายในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และอุณหภูมิสูงจะคงที่เป็นเวลาหลายสัปดาห์ พวกเราจึงเรียกพื้นที่นั้นว่าปรากฏการณ์คลื่นความร้อนเองค่ะ ค่ะ และทุกคนรู้ไหมคะว่าคลื่นความร้อนเนี่ยมันสามารถเกิดได้กี่รูปแบบ เพราะฉะนั้นไปติดตามดูกับพี่รีวิวกันได้เลยค่ะ
ค่ะคลื่นความร้อนนะคะ เกิดได้ทั้งหมด สอง รูปแบบนั่นเองค่ะ รูปแบบที่หนึ่งนะคะก็คือเป็นการเกิดคลื่นความร้อนแบบสะสมความร้อนค่ะ
การเกิดขึ้นความร้อนแบบสะสมความร้อนนะคะ ก็คือคลื่นความร้อนเนี่ยที่เกิดจากกรณีนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นในพื้นที่ที่สะสมความร้อนเนี่ยเป็นเวลานานนะคะ พื้นที่ที่มีความแห้งแล้งปราศจากเมฆและลมสงบค่ะ เป็นเวลาหลายวันนะคะทำให้ส่งผลให้เนี่ยมวลอากาศความร้อนไม่เคลื่อนที่นะคะ อุณหภูมิอากาศของพื้นที่อ่ะจึงเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ และมวลอากาศร้อนนะคะจะสะสมจนกลายเป็นคลื่นความร้อนค่ะ
คลื่นความร้อนในรูปแบบนี้นะคะ มักจะเกิดขึ้นที่แอฟริกา ออสเตรเลีย อเมริกาเหนือ อินเดีย และปากีสถานค่ะ ค่ะ ต่อมามาพบกับรูปแบบที่สองนะคะ ก็คือคลื่นความร้อนแบบพัดพาความร้อนค่ะ
การเกิดคลื่นความร้อนแบบพัดพาความร้อนนะคะ ก็ในกรณีนี้เนี่ยจะเกิดจากคลื่นความร้อนที่มีลมแรงนะคะ หอบมวลความร้อนจากลมทะเลทรายนะคะ หรือเส้นศูนย์สูตรเนี่ยเข้ามาในพื้นที่ที่มีอากาศเย็นกว่านะคะ หรือพื้นที่ที่มีเขตอากาศหนาวนะคะ ส่งผลให้อุณหภูมิในพื้นที่นั้นเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะ และอุณหภูมิเนี่ยก็ยังจะสูงอยู่จนกระทั่งลมร้อนนั้นจะพัดผ่านไปนะคะ หรือว่าจะสลายตัวไปเองนั่นเองค่ะ
คลื่นความร้อนในรูปแบบนี้นะคะ มักจะเกิดขึ้นในแถบยุโรปค่ะ
ค่ะตำแหน่งของร่องความกดอากาศต่ำทิศทางลมมรสุมและทางเดินพายุหมุนเขตร้อนนะคะทุกคนจะอาจจะสงสัยว่าเส้นสีฟ้ากับเส้นประสีแดงคืออะไรเดี๋ยวเอมจะมาบอกนะคะเส้นสีฟ้าคือร่องความกดอากาศต่ำและเส้นประสีแดงคือพายุหมุนเขตร้อนถ้าสองเส้นนี้มามาบรรจบกันนะคะจะทำให้เกิดคลื่นความร้อนนั่นเองค่ะ
เราจะมาดูกันว่าคลื่นความร้อนที่มีผลกระทบต่อมนุษย์ สิ่งแวดล้อม เศรษฐกิจ และสังคมมนุษย์มีอะไรกันบ้าง เราจะไปดูกันเลยนะคะ
การเกิดปรากฏการณ์คลื่นความร้อนในพื้นที่ต่างๆของอินเดียเมื่อเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมาทำให้บางพื้นที่มีอุณหภูมิสูงขึ้นถึง สี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสจนมีผู้เสียชีวิตในปีนั้นประมาณ สองพัน คน
และเราจะมาดูนะคะ การรับมือกับภัยคลื่นความร้อนเนี่ย มีแบบใดบ้าง ไปดูกันเลยเด้อจ้า ค่ะ ในประเทศนะคะที่พบกับคลื่นความร้อน มักจะมีการรับมือโดยการที่ดูแผนที่อากาศ และรับข่าวสารจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ
และนี่นะคะคือแผนที่อากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาทุกคนจะเห็นร่องความกดอากาศใช่ไหมคะและร่องความกดอากาศเนี่ยจะมีแค่สองร่องนะคะคือ H H คือ High High คือร่องความกดอากาศสูงค่ะ L L คือ Low คือร่องความกดอากาศต่ำนั่นเองค่ะ ค่ะเรามาพบกับตารางที่หนึ่งนะคะตารางดัชนีค่าความร้อนนะคะแนวกว้างนะคะหรือว่าแนวนอนจะเป็นอุณหภูมิมีหน่วยเป็นองศาเซลเซียสและแนวตั้งนะคะ คือค่าความชื้นสัมผัสมีหน่วยเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะและทุกคนจะเห็นนะคะ ในตารางเนี่ยค่ะที่เป็นสีเหลืองจะคือการแจ้งเตือนค่ะสีส้มจะเป็นการแจ้งเตือนร้ายแรงสีส้มอิฐจะเป็นการแจ้งเตือนแบบอันตรายและสีแดงนะคะเป็นการแจ้งเตือนแบบอันตรายร้ายแรงมากค่ะ และเราก็มาพบกับตารางที่สองค่ะนั่นคือตารางแสดงค่าผลกระทบของคลื่นความร้อนที่มีอันตรายต่อร่างกายนะคะ ลำดับขั้นความอันตรายนะคะสีแดงอันตรายแบบร้ายแรงสีส้มอิฐอันตรายสีส้ม อันตรายแบบร้ายแรงเป็นการแจ้งเตือนค่ะและสีเหลืองจะเป็นการแจ้งเตือนนั่นเองค่ะ และผลกระทบจากคลื่นความร้อนที่มีต่อร่างกายสีแดงจะเป็นลมแดดสีส้มอิฐจะเป็นเพลียแดดตะคริวแดดและลมแดดค่ะสีส้มจะเพลียแดดตะคริวแดดหรือลมแดดค่ะและสีเหลืองเหนื่อยล้าหรือตะคริวแดดค่ะหมายเหตุตารางที่หนึ่งและตารางที่สองไม่ได้ระบุเวลาอายุเพศหรือเงื่อนไขอื่นๆในแต่ละบุคคลค่ะ
ทุกคนค่ะ และเราจะมาดูแนวทางการเลี่ยงภัยจากคลื่นความร้อนกันเลยค่ะ
การปฏิบัติตัวเพื่อหลีกเลี่ยงภัยความร้อนก็อาจจะทำได้โดย หนึ่ง พยายามอยู่ในร่มที่มีอากาศถ่ายเทได้สะดวก สอง หลีกเลี่ยงการออกกำลังกายหรือทำกิจกรรม activity มากในกลางแดดที่ร้อนจัดนะคะ สาม ดื่มน้ำสม่ำเสมอ ไม่ปล่อยให้ร่างกายขาดน้ำและงดดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ และ สี่ นะคะ สวมเสื้อผ้าหลวมๆเพื่อให้ร่างกายระบายเหงื่อได้ดีค่ะ
จัดทำโดย วริฏฐิสา จันทะบัตร
และวิชญาดา อินต๊ะภาค่ะ
ค่ะ และพวกเราหวังว่าสื่อการเรียนรู้คลื่นความร้อนนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับผู้ที่สนใจที่จะทำสื่อคลื่นความร้อน และผิดพลาดประการใด พวกเราขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เอา